ปัจจุบันประชากรไทยมีการบริโภคกระแสนิยมมากขึ้น เป็นผลให้มีปัญหาสุขภาพตามมา เช่น โรคอ้วน ระดับไขมันในเลือดสูง เป็นต้น อีกทั้งยังขาดการออกกำลังกาย ส่งผลให้มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ขาดความคล่องตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ และยังเสี่ยงต่อการเกิดโรค NCD ได้มากขึ้นอีกด้วย จากผลการตรวจสุขภาพบุคลากรโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์พบว่า ผลการตรวจสุขภาพบุคลากรมีความผิดปกติ มีระดับคอเลสเตอรอลสูงร้อยละ 70.22 ไตรกลีเซอไรด์สูงร้อยละ 18.38 และมีค่า BMI มากกว่าปกติร้อยละ 63.71 จัดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มป่วย เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมพลังให้บุคลากร ลดภาวะเสี่ยงต่อโรค อีกทั้งยังสามารถดูแลและกระตุ้นคนใกล้ชิด ให้มีภาวะสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรค NCD โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์จึงได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้น เพื่อดูแลบุคลากรและผู้มารับบริการ ทั้งผู้ป่วยและญาติ ให้มีโอกาสออกกำลังกาย ดูแลตนเอง ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น การจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการออกกำลังกาย การจัดกิจกรรมเต้นชิคแดนทุกวันช่วงบ่าย ผ่านเสียงตามสายของโรงพยาบาล การจัดกิจกรรมสัปดาห์กีฬา การจัดตลาดนัดสีเขียว เพื่อให้ได้เลือกซื้อผักและผลไม้สดปลอดสารพิษ การจัดอาหารว่างเพื่อสุขภาพ โดยสอดแทรกจำนวนแคลอรี่และความรู้ในการสร้างความตระหนักต่อพฤติกรรมการบริโภค และการออกกำลังกายที่เหมาะสม องค์กรแห่งความสุขที่มีคุณภาพ จึงต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยการสำรวจค้นหาปัญหา และร่วมสร้างสุขที่ยั่งยืน เพื่อให้เกิดความตระหนักทั้งบุคลากรและผู้มารับบริการ ให้มีพฤติกรรมการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค การออกกำลังกาย ทำให้มีภาวะ BMI ที่มีแนวโน้มดีขึ้น หรือมีรอบเอวลดลงจากเดิม ดังนั้น การดำเนินการอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะทำให้บุคลากรมีความตระหนักในการดูแลสุขภาพกายและใจของตนเองอย่างต่อเนื่อง
จิตเวชเขตแคว้นแดนสถาน รับพยาบาลคนไข้ทั้งชายหญิง ที่มีทุกข์ทางใจไม่กล่าวดิ่ง เรามีสิ่งบำบัดทุกข์สุขหันษา